สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการป้องปากอยากเล่านะคะ วันนี้เจอกันค่ะในวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน 2568 อยู่กับพี่จิมมี่วิรัตมหาและน้องแบมวารีสนวาทีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมในเช้าวันจันทร์สดใสแบบนี้นะคะ ดูรายการของเราเวลาดีๆ แบบนี้ทางหน้าจอช่อง 11 NBT ภาคอีสาน แล้วก็ทาง Facebook Live ของ NBT UBON หรือว่ารับชมรายการต่างๆ ย้อนหลังได้ทาง YouTube นะคะ พิมพ์ค้นหาง่ายๆเลยค่ะ NBT 11 UBON ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจอกันในวันจันทร์นะคะต้องบอกว่าเป็นการต้อนรับเรื่องของกิจกรรมงานประเพณีสำคัญของร้อยเอ็ดที่อำเภอพนมไพร
ใช่ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมถ้าสมมุติว่า วางแผนในการเดินทางบางคนบอกว่าเรื่องของการพักผ่อนจริงๆ ไม่ใช่แค่วันหยุดเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ
เมืองไทยของเราเที่ยวได้ทุกวันบางคนบอกว่าลาพักผ่อนเพื่อที่จะไปเที่ยวไปสัมผัสเรื่องของบรรยากาศงานประเพณีวิถีชุมชนต่างๆ
ค่ะ
ได้ เพราะว่าเรื่องของการออกไปผ่อนคลายเป็นการเติมพลังให้ชีวิตนะน้องแบมบางทีเครียดมากับงาน
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่างานนี้เนี่ยจัดในช่วงวันที่เท่าไหร่บ้าง
9 ถึง 11 ค่ะ
จันทร์อังคารพุธนะคะ
พุธ
ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะสามารถติดตามข่าวเช้าสัญจรกันได้อีสานเช้านี้สัญจรนะคะซึ่งจะพาไปดูบรรยากาศว่าที่งานเนี่ยเขามีความคึกคืนคึกคักมากขนาดไหนเพราะว่าต้องบอกว่าปีนี้เขาจัดใหญ่จัดเต็มมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ รวมถึงสามารถรับชมถ่ายทอดสดพิธีเปิดงานบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดได้ทางช่อง
ค่ะ
11 NBT ภาคอีสาน แล้วก็ทาง Facebook Live ของ NBT UBON นะคะ เอานอกจากเรื่องของงานประเพณีแล้วเรื่องดีๆ มาฝากคุณผู้ชมเรื่องของลูกค้าธอส.ต้องบอกว่าใครที่เป็นลูกค้าธอส.ช่วงนี้จะได้ติดตามเรื่องของนโยบายรัฐบาลออกมาเยอะมาก
ค่ะ
เพราะว่าหลายคนที่เคยเป็นลูกหนี้และเป็นลูกค้าเก่าหรือแม้กระทั่งลูกค้าใหม่ อาจจะมองหาธนาคารในดวงใจอย่างเฉพาะคนที่อยากมีบ้าน
ค่ะ
อยากมีบ้านไม่พอเรื่องของสินเชื่อ
ถูกต้อง
พอมีบ้านแล้วหลายคนมองว่าอยากแต่งเติมบ้าน อยากจะผ่อนเพื่อมาซ่อมมาแต่ง วันนี้นโยบายที่ธอส.นำมาฝากก็มีคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ
ค่ะรวมถึงประเด็นของทางพม.นะคะในการชูนโยบาย5คูณ5ฝ่าวิกฤตประชากรหนุนคนพิการเข้าถึงสิทธิ์ในด้านต่างๆเดี๋ยวเราไปเรื่องประเด็นข่าวสารแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะข่าวแรกนะคะธอส.ค่ะเติมวงเงินกู้ผ่านสินเชื่อ ซ่อมแต่ง plus นะคะรวมสูงสุดรายละ 300,000 บาท อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 1.00% ต่อปีเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม ให้กู้เพิ่มเพื่อปรับปรุงต่อเติมเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ เรื่องนี้คุณผู้ชมได้ยินแล้วตาลุกวาวเลยนะคะน่าสนใจมากๆเลยนะคะเป็นโครงการดีๆสำหรับใครที่อยากจะไปกู้นะคะเพื่อซ่อมแต่งแล้วก็ซ่อมเสริมเติมแต่งบางคนบอกว่าเฟอร์นิเจอร์เก่าแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆก็หมดไปมาดูรายละเอียดกันนะคะนโยบายนี้อย่างที่รัฐบาลเคยบอกไว้นะคะโครงการดีๆออกมาให้ประชาชนโดยกระทรวงการคลังอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจผ่านสินเชื่อซ่อมแต่งและสินเชื่อซ่อมแต่ง
น่า ค่ะ
plus นะคะให้กู้เพิ่มรวมวงเงินสูงสุดไม่เกิน 300,000 บาทต่อรายโดยวงเงิน 100,000 บาทแรกอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 1.00% ต่อปีอันนี้สำหรับลูกค้าปัจจุบันของธนาคารที่ต้องการกู้เพิ่มเพื่อปรับปรุงต่อเติมหรือซื้ออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่องเพื่อประโยชน์ในการอยู่อาศัยเช่นเรื่องของรีโนเวทบ้านใหม่หรือเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่หรือติดตั้ง solar roof นะคะยื่นกู้ง่ายๆโดยไม่ต้องจดทะเบียนการจำนองเพิ่มนะคะไปได้ที่สำนักงานที่ดินนะคะหลายคนไปว่ามันยุ่งยากจังเลยอันนี้เขาบอกว่าไม่มีการจดทะเบียนการจำนองเพิ่มนะคะถ้าสมมติไปสำนักงานที่ดินจะไม่มีนะคะเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้าที่มีประวัติผ่านการผ่อนชำระหนี้ดีจำนวนกว่า
อืม
400,000 รายมั่นใจส่งผลบวกต่อระบบเศรษฐกิจในระยะสั้นผู้ที่สนใจสามารถยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
โดยทางด้านกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะนายกมลภพวีรพละนะคะเปิดเผยว่าตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงการคลังที่ต้องการให้ทางธอส.ค่ะในฐานะสถาบันการเงินของรัฐเป็นนกลไกหลักในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์และจัดทำมาตรการช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยให้คนไทยซึ่งทางธอส.เองค่ะดำเนินงานโดยไม่มุ่งเน้นกำไรสูงสุดแต่ดำเนินการตามพันธกิจทำให้คนไทยนะคะมีบ้านจะทำสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อแบ่งเบาภาระของลูกค้าและประชาชนโดยล่าสุดค่ะทางธอส.ได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ทุกประเภทส่งผลให้อัตราดอกเบี้ย
อืม
MRR ธอส.อยู่ในระดับต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินของรัฐอื่นนะคะและที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ก็มีการเห็นชอบให้ธอส.จัดทำสินเชื่อซ่อมแต่งกรอบวงเงิน 5,000 ล้านบาทอัตราดอกเบี้ยคงที่ 3 ปีนะคะเพียง 1.00% ต่อปีให้กู้เพื่อต่อเติมซ่อมแซมหรือว่าจะเป็นการซื้ออุปกรณ์ซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่องเพื่อประโยชน์ในการอยู่อาศัยโดยวงเงินให้กู้ต่อรายต่อหลักประกันสูงสุดถึง 100,000 บาทนะคะซึ่งได้รับความสนใจมากๆเลยจากลูกค้านะคะดังนั้นเพื่อให้ลูกค้าได้มีวงเงินกู้เพิ่มขึ้นธอส.จึงมีการจัดสรรกรอบวงเงิน 5,000 ล้านบาทเพื่อเติมวงเงินกู้ให้กับลูกค้าเพิ่มอีก 200,000 บาทต่อรายผ่านสินเชื่อซ่อมแต่ง
อืม
plus นะคะที่อัตราดอกเบี้ยปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 เท่ากับ 1.99% ต่อปี และในปีที่ 4 และปีที่ 5 นะคะ เท่ากับ 3.50% ต่อปีสำหรับลูกค้าปัจจุบันของธอส.ค่ะทำนิติกรรมสัญญา และผ่อนชำระเงินกู้กับธนาคารมาแล้วไม่น้อยกว่า 2 ปี วงเงินกู้เดิมภายใต้หลักประกันสูงสุดไม่เกิน 5 ล้านบาท มีประวัติการผ่อนชำระสม่ำเสมอทุกเดือนไม่น้อยกว่า 1 ปี สามารถขอกู้เพิ่มเพื่อปรับปรุงต่อเติม หรือซื้ออุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่องเพื่อประโยชน์ในการอยู่อาศัย อย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรีโนเวทบ้าน การเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ อืม
การซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ รวมถึงการติดตั้ง solar roof นั่นเองค่ะ ซึ่งการกู้เพิ่มดังกล่าวนี้ ลูกค้าไม่ต้องจดทะเบียนการจำนองเพิ่ม ที่สำนักงานที่ดิน
อืม
เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้าทำให้ธอส.เองค่ะ มั่นใจว่าลูกค้าเนี่ยจะได้รับความสะดวกสบายในการยื่นกู้นั่นเองค่ะ
ค่ะ ทางอสเขาก็มีข้อมูลนะคะว่ามีลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนชำระหนี้ดี
ค่ะ
สามารถกู้เพิ่มภายใต้โครงการสินเชื่อซ่อมแต่ง และก็สินเชื่อซ่อมแต่ง plus จำนวนกว่า 400,000 ราย วงเงินกู้สูงสุดรายละ 300,000 บาท อย่างที่บอกกรอบวงเงินรวม 10,000 ล้านบาท แบ่งออกเป็นสินเชื่อซ่อมแต่งวงเงิน 100,000 บาทแรก อันนี้อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นย้ำให้คุณผู้ชมนะคะ ก็คือ 1% ต่อปี แล้วก็เพิ่มมาก็คือสินเชื่อซ่อมแต่ง plus จะต่างกันตรงที่มีคำว่า plus ด้วยอันนี้ plus นี่คือวงเงินเพิ่มให้อีก
ค่ะมีคำว่า plus
200,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 1.99% ต่อปี อันนี้คุณผู้ชมทำความเข้าใจดีๆนะคะ หลายคนจะงง อันแรกเนี่ยถ้าไม่มี plus เนี่ยวงเงิน 100,000 บาท แต่ถ้าเพิ่ม
ค่ะ
plus มา1เป็น 200,000 บาท แล้วก็ดอกเบี้ยก็จะต่างกัน เพิ่มมาอีก 1.99%
ค่ะใช่ค่ะ
นั่นเองนะคะ โดยเชื่อว่ายังคงได้รับความสนใจจากลูกค้า และเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งจะส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจในระยะสั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งลูกค้าที่สนใจย้ำค่ะ ยื่นคำขอกู้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือเข้าไปที่ GH Bank Call Center นะคะ โทรเลยค่ะ 02 645 9000 หรือเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของธนาคารอาคารสงเคราะห์พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะคะ เข้าไปดูข้อมูลแล้วมีหลากหลายนโยบาย
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญมีเกมให้เล่นร่วมลุ้นสนุกด้วยน้องแบมนะคะ
อืม ถูกต้องค่ะ
หรือว่าติดตามข่าวสารของธนาคารได้ที่แอปพลิเคชัน ใครที่เป็นลูกค้าจะมีแอปนี้อยู่แล้วค่ะ GHB All Gen นะคะ หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ ghbank.co.th ได้เลยค่ะเป็นโครงการดีๆ
อืม
คือใครที่มีบ้านแล้วบางที เฟอร์นิเจอร์ก็เก่า อุปกรณ์ต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งอยากต่อเติมบ้าน
ค่ะ
โดยเฉพาะเนี่ยช่วงหน้าฝน
ถูกต้อง
บ้านมันรั่วมันซึมบ้างแหละ แล้วก็มองหาดีๆเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ลูกค้าเดินเข้าไปเลยไปพูดคุย แล้วก็ไปฟังนโยบายดีๆ คือเชื่อว่าตอบโจทย์แน่นอน
ถูกต้องค่ะจากเรื่องของการต่อเติมบ้านนะคะสำหรับผู้ที่อยากมีการต่อเติมหรือซื้อ เฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์ใหม่ต่างๆผ่านไปละมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะสำหรับการช่วยเหลือหนุนคนพิการนะคะในการเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆนะคะโดยทางพม.ค่ะได้มีการชูนโยบายนะคะ5คูณ5นะคะฝ่าวิกฤตประชาชนค่ะหนุนคนพิการเข้าถึงสิทธิ์อย่างแท้จริงหวังว่าจะพัฒนาศักยภาพเพิ่มโอกาสมีงานทำมีคุณภาพชีวิตที่ดีดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เองนะคะประเด็นนี้นะคะโดยทางนายวราวุฒิศิลปอาชาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะหรือว่าพม.ได้มีการกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อนโยบายการส่งเสริมสิทธิที่เป็นจริงของคนพิการด้านสวัสดิการสังคมการศึกษาสุขภาพอาชีพและสิ่งอำนวยความสะดวกในพิธีเปิดงานประชุมสัมมนาสาขาประจำจังหวัดและเครือข่ายสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยตอนหนึ่งค่ะว่าสิทธิที่เป็นจริงของคนพิการถือเป็นเรื่องสำคัญและการเข้าถึงสิทธิคนพิการก็ถือเป็นหัวใจสำคัญซึ่งก็มีการครอบคลุมนะคะถึงการเรียนรู้ตลอดช่วงวัยที่จะต้องไม่ถูกจำกัดหรือว่าเลือกปฏิบัติโดยการรักษานะคะการรักษาพยาบาลการทำงานเพื่อการเลี้ยงชีพและการดูแลครอบครัวอย่างมีศักดิ์ศรีรวมถึงการเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ใช้ได้จริงดังนั้นเขามีการบอกนะคะว่าดังนั้นสิทธิของคนพิการไม่ควรเป็นเพียงข้อความในกฎหมายแต่ต้องเป็นสิ่งที่ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันทำให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมง่ายๆก็คือให้เห็นภาพ
อืม นี่ ค่ะ
อย่างแท้จริง
ทำให้เห็นภาพแล้วก็เกิดผลจริงเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเราเคยจะได้ยินว่าเด็กเกิดน้อยแล้วก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วเรื่องนี้ทางพม.เขาตระหนักดีนะคะเพราะว่าในตัวเลขปี
ค่ะ ค่ะ
2567 เป็นครั้งแรกในรอบ 70 ปีนะท่านรัฐมนตรีบอกเลยว่าที่เด็กไทยเกิดไม่ถึง 500,000 คนอันนี้สวนทางกับผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นรวมถึงคนพิการที่เพิ่มสูงขึ้นปีละ 100,000 คนปัจจุบันมีคนพิการกว่า 2.2 ล้านคนทั่วประเทศหรือคิดเป็นร้อยละ 3.39 ของประชากรไทย จากสถานการณ์ดังกล่าวทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้บูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายภาคส่วนต่างๆค่ะจัดทำนโยบาย 5x5 ฝ่าวิกฤตประชากรประกอบด้วย 5 ยุทธศาสตร์หลักและก็ 5 มาตรการเร่งด่วนนะคะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง 1 ค่ะเสริมพลังวัยทำงาน 2 เพิ่มคุณภาพและผลิตภาพของเด็กและเยาวชน 3. สร้างพลังผู้สูงอายุ 4. เพิ่มโอกาสและเสริมสร้างคุณค่าคนพิการ และก็ 5 ค่ะสร้างระบบนิเวศที่เหมาะสมเพื่อพัฒนาความมั่นคงของครอบครัวในยุทธศาสตร์การเพิ่มโอกาสและเสริมสร้างคุณค่าคนพิการนั้นนะคะก็คือหัวใจสำคัญที่ตอบโจทย์เรื่องสิทธิที่เป็นจริงไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการศึกษาและการเพิ่มโอกาสการจ้างงานโดยส่งเสริมศักยภาพคนพิการและตลาดแรงงานพร้อมสภาพแวดล้อมการทำงานที่เหมาะสมการส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิประโยชน์สร้างทัศนคติที่เหมาะสมสร้างแรงจูงใจ การป้องกันความพิการทุกช่วงวัยอันนี้ก็สำคัญ รวมถึงการฟื้นฟูสมรรถภาพ การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างอิสระ โดยการออกแบบเพื่อคนทั้งมวล การพัฒนาฐานข้อมูลแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ เข้ามาช่วยด้วยค่ะ
โดยทางกระทรวงพม.นะคะได้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ดังกล่าว ผ่านโมเดลการฝึกอบรม การฝึกงานระหว่างกระทรวงพม.มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และมหาวิทยาลัยเครือข่าย 5 แห่งค่ะ เพื่อปลดล็อกศักยภาพและการพัฒนาทักษะอาชีพคนพิการ ให้ตรงกับความต้องการของตลาด จากเป้าหมาย 300 คน ขณะนี้มีงานทำแล้วนะคะจำนวน 252 คน และได้ขยายเครือข่ายความร่วมมือกับกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ให้คนพิการสามารถเข้าถึงการฝึกอาชีพด้วยเป้าหมายรวมกว่า 10,000 คนจากทั่วประเทศ อีกทั้งได้ดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพคนพิการและผู้ดูแลคนพิการสู่ความยั่งยืน โดยทางกระทรวงเองนะคะ ก็ได้มีการร่วมกับกระทรวงแรงงานเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพคนพิการและดูแลอย่างเป็นระบบด้วยเป้าหมายนะคะจำนวนกว่า 4,328 คน การผลิตล่ามภาษามือชุมชนให้มีจำนวนเพิ่มขึ้นประมาณ 200 คน มีโครงการท็อป 10 นะคะผู้นำคนพิการที่สร้างแรงบันดาลใจ การประกาศอัตราค่าตอบแทนผู้ช่วยคนพิการจากชั่วโมงละ 50 เป็น 60 บาท ซึ่งปัจจุบันนะคะมีผู้ช่วยจดแจ้งแล้วกว่า 2,000 คน และให้คนพิการกว่า 8,000 คนทั่วประเทศ โดยโครงการจัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการนะคะอีกจำนวน 72,000 ชุด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และโครงการพัฒนาเท้าเทียม Dynamic S Place นั่นเองค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งศูนย์เร่งรัดการสวัสดิภาพประชาชนหรือว่าสรส.ด้วยนะคะ มีการช่วยเหลือคนพิการไปแล้วกว่า 30,000 กรณี และศูนย์บริการบริหารการดูแลกลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติหรือว่าสบปภ.นะคะ และมีการจัดทำแผนที่ระบุพิกัดของกลุ่มเปราะบางว่าจะเป็นเด็กเล็กคนพิการและผู้สูงอายุคล้ายๆว่าถ้าจะช่วยเหลืออะไรจะได้ชี้เป้าได้ตรงจุดนั่นเอง เพื่อการช่วยเหลือดูแลอย่างเหมาะสมและทันท่วงทีเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆแล้วก็ในปี 2568 ค่ะ ทางกระทรวงพม.ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และเครือข่ายคนพิการดำเนินการศึกษาและจัดทำมาตรฐานการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมตรวจสอบจริงในพื้นที่โดยผู้ใช้จริง ซึ่งมีการสำรวจแล้วกว่า 2,423 แห่งทั่วประเทศ และก็มีการเชื่อมโยงข้อมูลด้วยนะคะ เกี่ยวกับสิทธิการรักษาพยาบาล กับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.เพื่อให้คนพิการที่ถือบัตรประจำตัวคนพิการสามารถเปลี่ยนสิทธิการรักษาพยาบาลจากระบบทั่วไปหรือว่าบัตรทอง 30 บาท มาเป็นสิทธิคนพิการหรือตัวย่อก็คือท.74 นั่นเอง โดยอัตโนมัติเลยนะคะ จะได้ไม่ยุ่งยากนั่นเองซึ่งทั้งหมดที่เล่ามานี้สิ่งที่กระทรวงพม.พยายามทำให้คนพิการได้เข้าถึงสิทธิอย่างแท้จริง และจะสามารถช่วยคนพิการทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ซึ่งเป็น สิ่งที่สำคัญมากๆในการที่จะร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนเพื่อช่วยเหลือขับเคลื่อนสังคมไทยของเราอย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนค่ะก็คล้ายๆว่าเอาปัญหาว่าหนึ่งแหละเด็กเกิดน้อยผู้สูงอายุมากขึ้นตัวเลขผู้พิการก็เพิ่มขึ้นและตอนนี้มีอยู่
อืม ค่ะ อืม
2.2 ล้านคนทั่วประเทศการที่คนพิการบางท่านเนี่ยท่านยังทำงานได้ยังมีความรู้มีความสามารถเพราะว่าไม่ได้พิการแต่กำเนิดก็มีบางคนพิการแค่บางส่วนบางจุดแต่เรื่องของความรู้องค์ความรู้
อืม ถูกต้อง ค่ะ อืม ก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่แล้วก็สามารถมาต่อยอดอาชีพจะเห็นว่าในหน่วยงานภาครัฐในกระทรวงต่างๆก็มีการจ้างแรงงานผู้พิการเสริมเข้ามาด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะให้โอกาสกับผู้พิการที่เขายังมีความสามารถและก็ศักยภาพนั่นเองค่ะแต่ว่าช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวมาติดตามป้องปากอยากเล่ากันต่อค่ะ
ค่ะ
ฝุ่น PM 2.5 คือฝุ่นขนาดเล็กที่สามารถเข้าไปในปอดและเลือดทำให้เกิดปัญหาสุขภาพรุนแรง แต่มันมาจากไหน จากการปล่อยมลพิษ จากการขนส่ง การเผาไหม้ขยะ และการปล่อยมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม รวมทั้งสภาพอากาศที่อับชื้นทำให้เกิดฝุ่นเหล่านี้ค้างอยู่ในอากาศ ฝุ่น PM 2.5 ส่งผลกระทบต่อทุกวัย โดยเฉพาะเด็ก ผู้สูงอายุ การหายใจเข้าไปอาจทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจ หัวใจหรือปอด วิธีการป้องกันจากฝุ่น PM 2.5 ด้วยการใส่หน้ากาก N95 ใช้เครื่องฟอกอากาศในบ้าน และหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านในช่วงที่มีฝุ่นสูง ร่วมมือให้มีการลดการใช้รถยนต์ที่ปล่อยมลพิษ และการใช้พลังงานสะอาดจะช่วยลดการเกิดฝุ่น PM 2.5
กลับสู่รายการป้องปากอยากเล่ากันต่อนะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะครม.ได้เคาะหลายเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะทางคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดหลักเกณฑ์และอัตราการจ่ายเงินสมทบประเภทของประโยชน์ทดแทนและก็หลักเกณฑ์เงื่อนไขแห่งสิทธิในการได้รับประโยชน์ทดแทนของบุคคลซึ่งสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอนะคะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันค่ะ สาระสำคัญในเรื่องนี้นะคะเรื่องของการคุ้มครองกรณีประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วยทุพพลภาพสงเคราะห์บุตรและกรณีเสียชีวิตเช่นเพิ่มเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยลดระยะเวลาการได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เหลือเพียง1วันขึ้นไปปรับเพิ่มอัตราเงินทดแทนกรณีไม่ได้พักรักษาตัวในโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลแต่มีใบรับรองแพทย์ครอบคลุมโรคติดต่ออันตรายรวมถึงโควิด -19 กรณีผู้ป่วยโควิด -19 ย้ำนะคะว่ามีผลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม ปี 2563 จนถึง 30 กันยายน ปี 2565 ค่ะ จะได้รับเงินทดแทน 200 บาทต่อวัน จากเดิมที่ไม่มีข้อกำหนด ขยายสิทธิประโยชน์กรณีทุพพลภาพเป็นตลอดชีวิตนะคะ จากเดิมสูงสุดแค่ 15 ปี มีการปรับปรุงเงินสงเคราะห์บุตรสำหรับบุตรที่มีอายุไม่เกิน 7 ปีบริบูรณ์ค่ะ และยังมีการแก้ไขหลักเกณฑ์การจ่ายบำเหน็จชราภาพกรณีเสียชีวิต มีบทเฉพาะการให้กรณีประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วย อยู่ก่อนที่พระราชกฤษฎีกานี้จะมีผลบังคับใช้ และต่อเนื่องมาจนถึงวันที่พระราชกฤษฎีกานี้มีผลบังคับใช้ ก็มีสิทธิได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ตามกฎหมายใหม่ค่ะ ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ผู้ที่ทำงานอิสระหรือว่าแรงงานนอกระบบที่ไม่ใช่พนักงานบริษัท หรือข้าราชการผู้ประกันตนมาตรา 40 นี้จะมี 3 ทางเลือกค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถไปสมัครได้นะคะ โดยจ่ายเงินสมทบในอัตราทางเลือกที่ 1 จ่าย 70 บาท ทางเลือกที่ 2 จ่าย 100 บาท แล้วก็ทางเลือกที่ 3 จ่าย 300 บาทต่อเดือน ซึ่งแต่ละทางเลือกสิทธิประโยชน์ก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ ที่ทางแฟนเพจของสำนักงานประกันสังคม หรือว่า 1506 โทรไปได้นะคะ กระทรวงแรงงานให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทางครม.นะคะได้มีการพิจารณานะคะอนุมัติร่างนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญค่ะที่ทางครม.ได้มีการเห็นชอบนะคะเกี่ยวกับเรื่องของแผนนำงานบริการของหน่วยงานรัฐมาให้บริการบนแพลตฟอร์มดิจิทัลค่ะรายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ โดยตรงนี้เองนะคะทางครม.นะคะหรือว่ามตินะคะทางครม.คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบนะคะการทำแผนนะคะ นำแผนงานบริการของหน่วยงานของรัฐมาให้บริการบนแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางนะคะใน 2 เรื่องด้วยกันค่ะไปดูเรื่องแรกกันนะคะเรื่องแรกคือการเห็นชอบในหลักการกรอบระยะเวลาและวงเงินงบประมาณของแผนการดำเนินงานในการพัฒนาและเชื่อมโยงงานบริการมาให้บริการบนแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางในกรอบวงเงินนะคะ705 ล้านบาทส่วนต่อมานะคะส่วนเรื่องที่ 2 คือการเห็นชอบวิธีการและกลไกการดำเนินการในการพัฒนาและเชื่อมโยงงานบริการมาให้บริการบนแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางมอบหมายให้สำนักงานกพร.ค่ะดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อทำหน้าที่พิจารณากลั่นกรองรายละเอียดของโครงการและพิจารณางบประมาณรวมถึงพิจารณางานบริการที่พัฒนาเพิ่มเติมซึ่งจะมีจำนวนงานบริการที่พัฒนาและเชื่อมโยงรวมทั้งสิ้น 2,633 งานบริการภายในปีงบประมาณ 2568 ถึง 2569 เพื่อเพิ่มความสะดวกรวดเร็วให้กับประชาชนเข้าถึงการให้บริการของภาครัฐอย่างปลอดภัยทั้งนี้ค่ะครม.มีมติเห็นชอบในหลักการและกรอบระยะเวลาของแผนการนำงานบริการของหน่วยงานของรัฐมาให้บริการบนแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางรวมทั้งวิธีการและกลไกของการดำเนินงานในการพัฒนาและเชื่อมโยงงานบริการมาให้บริการบนแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางตามมติคกก.นะคะกลั่นกรองคณะที่ 6 ในคราวประชุมครั้งที่ 1/2568 เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2568 ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะมีแต่เรื่องดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวช่วงท้ายนี้พาคุณผู้ชมไปปิดท้ายที่เชิญชวนเที่ยวงานประเพณีที่สำคัญในพื้นที่ของภาคอีสานบุญเดือน6เอาบุญบั้งไฟกันนะคะในพื้นที่ของภาคอีสานนะคะปักหมุดไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเชิญเที่ยวงานบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรประจำปี
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
2568 นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดร้อยเอ็ดถิ่นกำเนิดบั้งไฟ 10 ล้านแห่งแรกของโลกมาติดตามรายละเอียดกันค่ะ งานบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี 2568 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์สืบสานส่งเสริมงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรให้คงอยู่ประชาชนเกิดความรักความหวงแหนประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นสร้างประเพณีให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของพื้นที่นะคะสามารถดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยวให้เข้ามาชมได้ที่สำคัญเพิ่มรายได้สร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวให้หมุนเวียนในพื้นที่ค่ะงานปีนี้กำหนดจัดขึ้น 9-11 มิถุนายนนะคะวันที่ 9 คือวันโฮมค่ะวันเซิงนะคะส่วนวันพรุ่งนี้ 10 มิถุนายนเป็นพิธีเปิดค่ะจัดขึ้นในช่วงเวลา 10 นาฬิกาจะมีพิธีบวงสรวงพระดำรงฤทธิไกรนะคะแล้วก็พระเศวตสุวรรณภาวันนะคะภาพันธ์นะคะมีขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานโดยมีนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีด้วยมีกิจกรรมการประกวดขบวนฟ้อนสวยงามมีสาวงามถือป้ายบั้งไฟเอหรือว่าบั้งไฟที่ประดับตกแต่งสวยงามก็มีด้วยใครที่ไม่เคยเห็นขบวนบั้งไฟโบราณจะมีโชว์ด้วยนะคะแล้วก็วันที่ 11 มิถุนายนเป็นวันจุดบั้งไฟขึ้นฟ้าค่ะเขาบอกว่ามีบั้งไฟมากที่สุดในโลกนอกจากนี้ชาวอำเภอพนมไพรนะคะยังได้ร่วมกันนำบั้งไฟมาจุดถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทมากกว่า
อ่า
1,000 บั้งและชมการจุดบั้งไฟขนาด 10 ล้านแห่งแรกในโลกที่บ้านดอนพระจันทร์ตำบลพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะโดยงานนี้นะคะก็เป็นงานที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีมานานแล้วนะคะกำหนดการจัดงานเนี่ยคือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 นะคะเป็นวันแห่บั้งไฟและวันแรม 1 ค่ำเดือน 7 เป็นวันจุดบั้งไฟ ถือว่าเป็นการนัดหมายและก็ข้อตกลงนะคะของทางด้านประเพณีที่ชาวอำเภอพนมไพรได้มีการยึดถือ โดยในการจัดขึ้นของทุกปีนะคะเป็นการที่ชาวอำเภอพนมไพรพี่น้องประชาชนกลับบ้านมารวมกันนะคะเพื่อร่วมงานประเพณีบุญบั้งไฟและถวายสักการะแด่องค์พระธาตุมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่เขาบอกก็คือเป็นการแสดงถึงความรักความสามัคคีความพร้อมเพรียงนะคะที่จะใช้โอกาสนี้ล่ะในงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรในการที่จะมาโฮมกันมารวมกันนะคะมาร่วมงานประเพณีสำคัญนะคะก็อยากเชิญชวนว่า
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกนะคะอยากเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะติดตามกันได้นะคะ
ค่ะ
หรือใครสะดวกไปสามารถไปกันได้เลยที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดไปร่วมกิจกรรมถึงวันที่ 11 ค่ะ
ค่ะอย่าลืมติดตามรับชมรายการอีสานเช้านี้สัญจรพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
10 มิถุนายนรวมถึงรับชมถ่ายทอดสดทางแฟนเพจของ NBT UBON แล้วก็ทางช่อง 11 NBT ภาคอีสานส่วนใครนะคะที่ไปเที่ยวงานหรือว่ามาที่สถานที่ในพื้นที่บางคนบอกว่าไปที่ร้อยเอ็ดนี้ไปเที่ยวพื้นที่ต่างๆรอบได้นะร้อยเอ็ดยโสธรศรีสะเกษอุบลโซนอีสานได้หมดเลยนะคะเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่สำคัญคนในพื้นที่น่ารักมากๆโดยเฉพาะ
ค่ะ อืม ใกล้ๆกันค่ะ ถูกต้องค่ะ
สาวร้อยเอ็ดนะคะน่ารักทุกคนนะคะ
ข้างๆนี้ใช่ไหมคะหรือว่าถ้าใครเจอพวกเราก็สามารถทักทายกันได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ อ่า
มาร่วมอัปเดตกันหน่อยว่าความม่วนซื่นโฮเซลนี่เป็นยังไงนะคะ แต่ว่าวันนี้เสียใจมากเวลาหมดลงแล้ว
ค่ะเวลาหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพบรายการของรายการป้องปากอยากเล่าได้ใหม่วันนี้เราสองคนพร้อมด้วยทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปเอาบุญบั้งไฟที่พนมไพรกันก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ